ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกินเที่ยวเล่น channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
นี่ครับพี่ปั้นจะชิมแล้วครับ เป็นไงบ้างครับ
อร่อยครับ
อืม
อืม
มาหน้ากินด้วยกัน <laughs> ผัดเผ็ดกบ
สวัสดีครับ อยู่กับช่องกินเที่ยวเล่น channel นะครับ วันนี้อยู่กับครัวหลังเขานะครับ เราจะมาทำผัดเผ็ดกบระเบิดภูเขาไฟกันนะครับ แล้วนี่คือกบของเราที่ได้มาเมื่อคืนนะครับ นี่
นี่ครับขั้นตอนแรกนะครับ สับกบก่อนนะครับ ได้ได้มาเมื่อคืนนี้ครับ นี่ครับ ขั้นตอนแรกสับกบก่อนนะครับ โอ้ดูเนื้อขาวไหม ขาวไหมปัน
ขาวมากเลย
ขาวไหมข้าวปั้น ขาวเลยครับ การขั้นตอนการรวนกบครับ ใส่เลยครับ โอเคอ่ารวนไปครับรวนไปเรื่อย ข้าวปั้นทำนี่ครับเออข้าวปั้นทำจับไว้ ที่ปันปันช่วยทำนะครับ นี่ครับเออเห็นไหมเขาลูกเสือค่าค่ายเขารู้จักทำขั้นตอนรวนนะครับ เออ หมกย่าง รวนไปเรื่อยครับพริกให้สุกรวนไปเรื่อยรวนกบนะครับ รวนให้สุกเลยนะครับ อ่าต่อไป พี่ปั้นใส่ไปสอง ช้อนอ่าพี่ปั้นใส่ไปสองช้อน
พี่ป่น
แกงครับใส่ไปสองช้อน
พี่แกงพี่แกง
ใส่ไปครับ อีกครับ
เยอะๆเลยเยอะๆเลย
เออมันจะได้อร่อยตักเยอะๆเอาไปใกล้
ช้อนนั่นแหละเออ
นั่นแหละ โอเคครับ
พอ
สองช้อน นะครับผัดไปเรื่อยครับอ่าครับใส่ไปครับอ่าโอเค ใส่อีกครับหนึ่ง โอเค อ่าใส่รสดีสองเหมือนกันครับ ใส่รสดีสองครับ เอ้ยใส่อีกนิดหนึ่งพอ ใส่นิดหนึ่งครับ
หอมมาก
โอเคอ่า
ทั้งหอมทั้งฉุน
อ่าใส่ผักครับ มีมีอะไรบ้างมีพริกไทย โชว์ครับ นี่ครับ มีพริกไทย มีกระชายมีพริกเอาใส่ ใส่ไปเลย ใส่เอาคน
โอ้มีผักอีกว่า
ใส่ไป ไปมาหันนี่ด้านหน้านี้
Oh no!
คนไป นี่ครับ คนแล้วครับคนให้เข้ากันครับเครื่องครับ เครื่องปรุงครับ <laughs> มีวัวมาครับวัวได้กลิ่น <laughs> วัวได้กลิ่นกบนะครับนี่ครับ อาน่ากินด้วยกัน <laughs> ผัดเผ็ดกบอะไรนะภูเขาไฟ
ผัดเผ็ดผัดเผ็ดกบภูเขาไฟ
อ้าวลุย ลุยต่อครับเกือบเสร็จแล้วครับ เจาะน้ำปลาครับ
อีก
ใส่ไปครับ
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลย
เอก โอเค พอเลย
อะไรครับ
สุดท้ายครับกะเพราครับ อ่าพี่ปันใส่กะเพรา
ท่านขอ
อ่าใส่กะเพรา <coughs> จามกันแล้วครับเร็วครับจะไหม้แล้วครับ ใส่ไปเลยครับ
ทั้งถุงเลย
ให้เข้ากันคนไป พี่ปันปันคนนะครับ
มองไม่เห็นอ่ะ
เห็นอยู่กล้องนี้ อ่ะคนไปเรื่อยครับ เออให้เข้ากันอย่างนั้น โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับปิดไฟครับปิดแก๊ส
ปั้น
ปั้นปิดแก๊ส ปั้นปิดแก๊สครับ โอเค เป็นการชิมนะครับ อ้าวพี่ปั้นชิม นะครับพี่ปั้นกำลังจะชิมนะครับ นี่ครับ ไม่ต้องใกล้ขนาดนั้นหรอกไปอยู่โน่น อร่อยไหมครับ
เอาละครับ สุดยอด
นี่ครับผัดเผ็ดกบเราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มาชิมกันเลยนะครับอ้าวมา มาปั้นด้วย นี่นะครับ อร่อยไหมชิมดินี่นี่ครับ เต็มเต็มคำครับหอม อือหือ อร่อย นุ่มมากเลยครับหอมสมุนไพร อืม นี่ครับมีตะไคร้ครับเครื่องเรามีพริกไทยนะครับไทยสดไทยเม็ด กบครับอืม อืมพริกกระชาย ใบกะเพรา นะครับ ไงบ้างแป๊บอะไรนะอ๋อทำตัวทำตัวโชว์กล้องเลยเร็ว
โชว์โชว์กล้องหน่อยนะครับโชว์กล้องหน่อยนะครับ
ทำตัวโชว์กล้องเลย เอาปั้นก่อน
ทำตัวโตนะครับโชว์กล้อง
อืมจับตัวก่อนดิลูก
อืมอร่อยน่าดู
อ่ะไหนโชว์กล้องที่ปั้นนะ
อืม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกินเที่ยวเล่น channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ
กดติดตามช่องกินเที่ยวเล่นด้วยด้วยนะครับขอบคุณครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคน